โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมออนไลน์กึ่งออฟไลน์คล้ายๆกับ GTAV นะ นี่ก็เป็น setting ที่ตั้งไว้ หรือจะปรับต่ำสุดก็ได้นะ เพื่อความลื่นไหล ตอนนี้ผมก็เล่นในมือถือ Galaxy A70 ก็จะกระตุกตุกนิดนึง ถ้าปรับภาพธรรมดาก็ไม่กระตุกแล้ว แล้วแต่ที่คนชอบ เล่นง่ายสุดก็เอาไปต้องเล่นในคอมนะ บังคับง่าย ใช้จอยใช้อะไรได้ด้วย เล่นไปเรื่อยๆมันจะขึ้นให้เติมเงินนะทุกคน 31 บาท แล้วแต่คน แล้วแต่ความถนัด หรือจะเติมก็ไม่เติม ถ้าเบื่อโฆษณาก็จะได้เล่นง่ายๆ สะดวก บังคับยากอยู่นะ นี่ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ ก็โหลดมาเล่นกันได้นะ เป็นเกมฟรีใน Play Store นี่จะมีเงินให้ฟรี นี่ก็เป็นโหมดออนไลน์ เล่นกับผู้เล่นอื่นได้ มีให้เลือกอีกมากมายเลย เล่นง่ายๆนะ แล้วก็จะมีโหมดนี่ก็เป็น map ก็กว้างอยู่นะ map กว้าง ก็นี่ก็จะเป็นโหมดออฟไลน์ ทำ quest ทำภารกิจต่างๆ ภายในเกมนะ นี่ภาพก็กระตุกนิดนึง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วคลิปหน้าจะ เรื่องอะไรกดติดตามด้วยนะ ก็ ก็ขอฝากด้วยนะ ไปละบ๊ายบาย เจอกันใหม่